ดูก่อนมัญชุสี หากมีกุลบุตรกุลธิดาผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์ คือไม่เคลือบแคลงและงมงาย เมื่อได้สดับฟังพระนามของพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์และพระสัมมาสัมพุทธะผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์ แล้วยึดมั่นภาวนา ในยามอรุณรุ่งพึงขบเคี้ยวไม้ทำความสะอาดฟัน ชำระกายาให้สะอาด แล้วนำมวลบุพชาติมีกลิ่นหอมร่ำสุคนประพรมน้ำหอมบรรเลงดนตรีเพื่อถวายสักการะต่อพระพุทธปฏิมา อันพระธรรมสูตรปกรณ์นี้ หากตนเองได้ขีดเขียน หากสอนผู้อื่นให้ขีดเขียนได้น้อมรับปฏิบัติด้วยเอกจิต และเมื่อสดับฟังอรรถะแห่งพระสูตรนี้แล้ว ได้ถวายกับปิยภัณฑ์อันจำเป็นสำหรับกาย เพื่อเป็นทานแด่พระธรรมาจารย์ผู้สั่งสอนธรรมนั้นมิให้ขาดแคลนแล้วไซ เช่นนี้ จักยังให้พระพุทธเจ้าทั้งปวงทรงระลึกปกป้อง ยังให้ปณิธานทั้งปวงได้สมบูรณ์พร้อมตราบจนถึงพระโพธิญาณ
สมัยนั้น พระมัญชุศรีกุมารภูตะได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า
ข้าแต่พระโลกนาถเจ้า ข้าพระองค์ขอปณิธานว่า เมื่อการที่พระสัทธรรมเสื่อมถอยนั้น ข้าพระองค์จักใช้อุปายะโกศลนานาประการเพื่อยังให้กุลบุตรกุลธิดาผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์ได้สดับยนยินพระนามแห่งพระโลกนาถเจ้าไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคต แม้ในยามนิทราก็จะรู้สึกว่าได้ยินอยู่ซึ่งพระพุทธนาม ข้าแต่พระโลกนาถเจ้า หากพระธรรมสูตรนี้ได้รับการปฏิบัติยึดถืออ่านท่องสาธยาย หรือว่ามีการประกาศสั่งสอนแก่บุคคลอื่น หากได้จารึกด้วยตนเองหรือสอนให้ผู้อื่นจารึกมีการเคารพนอบน้อมอย่างที่สุด บูชาด้วยมาลีที่มีกลิ่นหอม น้ำหอมผงหอม ร่ำสุคนพวงมาลาสายสร้อยเกยูระทวัตธงแลฉัตรเครื่องดุริยางค์ดนตรี ใช้ผ้าเบญจรงค์บรรจุพระสูตรนี้แล้วประดิษฐานไว้ยังสถานที่บริสุทธิ์ บนอาสนะที่ยกสูงแล้วไซ ในเพลานั้นท้าวจตุเทวราชพร้อมเทวบริษัทและเทวนิกรอื่นจำนวนอนันตร้อยพันซึ่งจักพากันมาสู่สถานที่แห่งนั้นเพื่อถวายสักการะและอารักขา ข้าแต่พระโลกนาถเจ้า หากพระสูตรที่มีค่าดุจรัตนะนี้ได้แผ่กำจายไปยังสถานใดแล้วสามารถน้อมรับปฏิบัติในกุศลแห่งมูลปณิธานของพระโลกนาถเจ้าไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคต และได้สดับพระนามด้วยแล้วไซ พึงทราบเถิดว่าสถานแห่งนั้นจะไม่มีการมรณะก่อนเวลาอันควรอีกต่อไป และจักไม่มีปีศาจร้ายทั้งปวงที่ฉุดคร่าดวงวิญญาณนั้นอีก ผู้ที่ถูกฉุดคร่าไปแล้วย่อมหวนกลับคืนมาได้ดังเหตุนี้กายแลใจจึงสุขสานติ
ครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงรับสั่งกับพระมัญชุศรีว่า
เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้น ดังที่เธอได้กล่าวนั้นแล มัญชุศรี หากมีกุลบุตรกุลธิดาผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์ ปรารถนาจักถวายสักการะพระโลกนาถเจ้าไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพระองค์นั้น พึงสร้างรูปปฏิมาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นขึ้นก่อน จัดเตรียมสถานที่บริสุทธิ์เพื่อประดิษฐาน แล้วโปรยบุพชาตินานาพันธุ์ ร่ำสุคันธชาตินานาชนิด ประดับสถานอลังการด้วยธงฉัตรนานาประการ เป็นเพลาเจ็ดทิวาและราตรี ให้สมาทานอุโบสถศีล บริโภคอาหารบริสุทธิ์ไม่มีเลือดเนื้อสรรพสัตว์เจือปน ชำระกายให้หอมสะอาด สวมใส่อาภรณ์ที่ใหม่และสะอาด พึงบังเกิดจิตที่มิแปดเปื้อนด้วยความเคลือบแคลงและอกุศล จิตมิอาฆาตพยาบาทยังประโยชน์ต่อสรรพชีวิตทั้งปวง เกิดจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเสมอกัน แล้วบรรเลงดนตรีขับกล่อมบทสรรเสริญ เวียนประทักษิณรอบพุทธปฏิมา พึงระลึกถึงมูลปณิธานของพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้น แล้วอ่านท่องพระสูตรนี้โดยตรึกตรองอัตถนัยยะแห่งพระสูตร แล้วประกาศสั่งสอน เมื่อปรารถนาสิ่งใดย่อมสมปรารถนาทุกประการ หากต้องการอายุยืนยาวย่อมได้อายุยืนยาว ต้องการความมั่งคั่งย่อมได้ความมั่งคั่ง ต้องการบรรดาศักดิ์ย่อมได้บรรดาศักดิ์ ต้องการชายหญิงย่อมได้ชายหญิงสมตามมโนจิน หากมีผู้นิทราแล้วนิมิตร้ายได้พบลักษณะชั่วร้ายทั้งปวง หรือมีปักษีมาประชุมรวมกลุ่มกัน หรือเกิดอาเพศแปลกประหลาดในเคหสถาน บุคคลนั้น หากนำบรรดาเครื่องสักการะชั้นเลิศมาน้อมถวายพระโลกนาถเจ้าไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพระองค์นั้นแล้วไซ สุบินร้ายและทุรลักษ์อัปมงคลทั้งปวงจักมาลายไปสิ้น มิอาจให้โทษภัย หรือมีความหวั่นกลัวภัยจากอุทก อัคคี ศาตราวุธ โอสถพิษ ภัยประหลาด คชสารดุ สิงห์ พยัคฆ์ สุนัขป่า หมี อสรพิษ แมลงป่อง ตะขาบ แมงคาเรือง ยุง แมลง และเหลือบ หากสามารถน้อมระลึกถึงและถวายสักการะต่อพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยความเป็นที่สุดแห่งใจแล้วไซ ก็จะหลุดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงได้ หากมีประเทศอื่นมารุกรานกันโชคแย่งชิง เมื่อได้น้อมระลึกและถวายความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้วไซก็จะหลุดพ้นได้เช่นกัน ดูก่อนมัญชุสี หากกุลบุตรกุลธิดาผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์ ตลอดชีวิตมิได้ข้องเกี่ยวกับเทพเจ้าอื่นใด มีเอกจิตหนึ่งเดียวต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รับปฏิบัติศีลสังวร อันมีศีลห้า ศีล10 โพธิสัตวศีล400 ภิกษุศีลมหายาน250 ภิกษุณีศีล500 หากได้ละเมิดศีลเหล่านั้นแล้วหวั่นเกรงจักตกสู่อบายภูมิ หากสามารถตั้งจิตระลึกถึงพระนามของพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วถวายความเคารพสักการะแล้วไซ ย่อมมิต้องอุบัติยังอบายภูมิทั้งสามอย่างแน่นอน หรือมีอิสตรีผู้ใกล้คลอดได้รับทุกขเวทนาเป็นที่สุด หากสามารถสรรเสริญพระนามถวายความเคารพและสักการะพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเจ้าพระองค์นั้นด้วยความเป็นที่สุดแห่งใจแล้วไส สรรพทุกข์ทั้งปวงจักสิ้นสูญ บุตรที่ถือกำเนิดจะมีองคาพยพบริบูรณ์ รูปลักษณ์สง่างามเป็นที่ยินดีแก่ผู้ได้ประสบ เฉลียวฉลาดแคล้วคลาดและมีโรคน้อย มิมีอมนุษย์ใดมาช่วงชิงดวงวิญญาณไปได้